ครับผมชื่อเด็กชายนพเก้าแย้มแสงทองชื่อเล่นชื่อก้าวครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกมาจากโรงเรียนบ้านเขาช่องลมครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ขึ้นไปข้างบนนะครับ
ครับ ครับ อันนี้วันนี้วันนี้หนูจะพาพี่ไปเที่ยวไหนครับ
ก็จุดชมวิวข้างบนกับถ้ำสองดาวข้างบนนะครับ
ถ้ำสองดาววัด
ถ้ำเขาประทุนนะครับ
โอเค อ่ะไป วันนี้ก็มากับกับน้องเขานะฮะวันนี้ วันนี้พาน้องเขาพาอาสาที่จะพาไปเที่ยวบนยอดถ้ำเขาประทุนนะครับอ่ะฮะไป
อันนี้วัดถ้ำเขาประทุนครับ
วัดถ้ำเขาประทุนไปอันนี้เป็นเป็นบันไดขั้นแรกเลยเนาะ
ใช่ครับช่วงแรกมียี่สิบหกขั้น
ยี่สิบหกขั้นโอเคไปเลยน้อง ไปเลยไม่ต้องรอพี่อ่ะไปตามขึ้นไปเลยนะฮะปกติแล้วตรงนี้นี่ฝนตกบ่อยไหม
ก็บ่อยอยู่ครับ
อ่าถือว่าวันนี้ถือว่าวันนี้ก็คือโอกาสดีเนาะ
ครับ
ฝนไม่ตกเท่าไหร่นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะเนาะ
ก็เยอะอยู่ครับ
เยอะอยู่เนาะ
แต่ว่าเสาร์อาทิตย์จะเยอะกว่า
อ๋อครับ อันนี้หนูยังปิดเทอมอยู่ใช่ไหมลูกหรือว่าไง
อ๋อไม่ครับความจริงเปิดแล้วจะปิดโควิดครับ
อ๋อเริ่มมีอาการแล้ว
พี่เหรอครับ
ใช่เริ่มมีอาการแล้วไม่ได้ไม่ได้ออกกำลังกายมานาน <sighs> สดชื่นครับเห็นสดชื่นดีโอ้โหตรงนี้เป็นซอกหินก็เดินระมัดระวังนิดนึงเด็กสตรีคนชราก็เป็นไปได้ก็อย่าขึ้นมาช่วงนี้หน้าฝนเพราะอันตรายนิดนึง
ผมขอวาง face shield ไว้ก่อนครับ
อ่าโอเค
เพราะขึ้นไปจะไม่ไหวนะครับไม่มี face shield ด้วยครับ
ไม่ไหวไม่ไหวถ้าถ้าหนูใส่เฟสชิล
ใช่ครับผมจะวางไว้ก่อนครับ
โอเคโอ้โหอืมหือทางขึ้นยังไง
เหลืออีกสามช่วงบันไดครับ
อีกสามช่วงบันไดไปเลย
ครับ
ไปเลยครับ
ถ้าไม่รวมอันนี้นะครับ
โอ้น้องเขาปีนเก่งมากครับอันนี้คือทางขึ้นเนาะ
ใช่ครับพี่จะไปถ้ำก่อนหรือจุดชมวิวก่อนดีครับ
ส่วน ไปจุดชมวิวก่อนก็ได้ครับ
ใช่ครับ
โอเคอันนี้ถ้าพี่ไม่ได้น้องมาเป็นเป็นไกด์ให้หนิวพี่ก็กลัวเหมือนกันนะเนี่ยมาคนเดียว โอ้โห
ระวังเถาวัลย์เกี่ยวคอนะคะเพราะบางคนเซลฟี่หันมาอีกทีเถาวัลย์เกี่ยวคอก็มีครับ
โอ้โห ไปโอเค
ทางขึ้นตรงนี้นะครับหลวงตาที่หกสิบอายุหกสิบกว่าๆท่านแบกเหล็กขึ้นทำเองครับ
โอ้โห สุดยอด สุดยอดครับพี่น้องครับ สุดยอดครับ เห็นไหม ธรรมชาติ
แต่
แมกไม้นานา
ทั้งหมดนะครับ
อ่า เอาพี่ถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง อ่าเถาวัลย์
ใช่ครับ
ถ้าใครขึ้นมาจุดนี้น้องเขาบอกว่าให้ระมัดระวังอย่าเซลฟี่ครับ เพราะเถาวัลย์อาจจะเกี่ยวคอท่านได้ ไป เราไปต่อ
ถึงแล้วครับ
โอ้โห นี่แหละครับ จุดชมวิว
ใช่ครับ
ไกลแล้วครับ เพื่อนๆ ด่านแรกเราจะมาก็คือมาจุดชมวิวก่อนนะครับ
ระวังหนามนะครับ
โอเคครับ วันนี้ฝนไม่ตกนะครับ วันนี้ฝนไม่ตกอากาศดี ฮะ ได้น้องเข้ามาพาขึ้นเขาประทุน อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือด่านแรกของเราก็คือจุดชมวิวครับ ถึงขนาดเป่าปาก <sighs> เป็นไงน้อง
เหนื่อยครับ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
เหนื่อยแต่ได้กำลัง นี่ฮะ ด่านแรกครับ เป็นจุดชมวิวนะครับ ก็จะเห็นเป็น ภูเขาฝั่งด้านนู้นอ่ะโอเค
ตอนที่หลวงตาเขาขึ้นมาทำตรงนี้แหละครับเมื่อก่อนตอนฤดูหนาวท่านมองเห็นหมอกเลยครับ
โอ้โห เป็นหมอกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นทะเลหมอกลงไปเลยครับ
อืม แล้วเราจะไปทางไหนต่อ
ก็คือจะพักก่อนก็ได้นะครับ ข้างบนนั้นเขาไม่ให้ไปครับ
อ๋อ ไม่ให้ไปใช่ไหม
ใช่ครับเพราะเมื่อก่อนหลวงตาเขาขึ้นเก็บเครื่องมือข้างบน
เพราะว่า
ก็มันเป็นหน้าผาลงไปครับเพราะถ้าตรงนั้นมองลงไปช่วงฤดูร้อนข้างล่างจะเป็นไปเห็นแบบว่าเป็นหุบข้างล่างอะครับ
อ๋อ เป็นเป็นโพรงอยู่ตรงนู้น
แบบต้องนั่งเรือเข้าไปอะครับ
เป็น เป็นโพรงอยู่ตรงนู้นใช่ไหมครับ อืม
ใช่ครับพี่เชื่อไหมครับป่าฝั่งนั้นนะครับเป็นเขตอุทยานแต่มีนกเงือกอาศัยอยู่ครับ
อ๋อ อืม โอเค โอเค
แต่ความจริงภูเขาลูกนี้นะครับเป็นพื้นที่อุทยานแต่เขาบริจาคให้วัดตรงนี้สิบสามไร่ครับ
อืม อุทยานเขาชะเมาอุ
ใช่ครับอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาครับ
โอเค ครับ โอเค เดี๋ยวเราจบรายงานกันตรงนี้ก่อนนิดนึงนะฮะ เดี๋ยว ติดตามชมอีกช่วงหนึ่ง เรา เราจะไปไหนนะน้องนะ
ถ้ำสองดาว
เราจะไปถ้ำส่องดาวครับผม เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวติดตามอีก อีก อี พี หนึ่งนะครับผม สวัสดีครับผม